แล้วก็ เห็นว่านะ สิ่งที่โยมภาวนาแล้วก็ ไม่ค่อยจะได้ผลอยู่เรื่องเดียวเลยนะ คือความขาดความต่อเนื่องนะ พอขาดความต่อเนื่อง นะพอเห็นว่า พอไม่ได้ผลอะไรขึ้นมาก็ท้อใจนะ ขาดความเพียรขาดความอดทนนะ ท้อใจก็ไม่อยากทำ ปล่อยชีวิตสนุกสนานเพลิดเพลินไป แบบโลกโลก ดีกว่าสบายดี อะไรประมาณนั้น มันก็ให้นึกถึงว่าเวลาเราฝึกฝนเรื่องอื่นนะเราก็ต้องใช้เวลา ทำซ้ำๆก็จะทำอาหารอร่อย แกงแบบนี้ทำไงถึงจะอร่อยทำกี่ครั้ง ทดสอบแล้วทดสอบอีก เอาเครื่องปรุงนู้นใส่เครื่องปรุงนี้ใส่เอานั่นออก หน่อยเอานี้ออกนิดอะไรเงี้ยก็จะเข้าที่เข้าทางได้นะ นะ ก็จะมีความชำนาญขึ้นมานะทำขนมอย่างเงี้ยนะทำให้ร้านอาหารบางอย่างขายข้าวมันไก่อย่างเดียวก็โด่งดังคนรอคิวยาวเหยียด นะ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียวอย่างเงี้ยนะทำไมคนรอคิวไปกินกันนะ ก็ทำซ้ำมากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นครั้ง นะสูตรมันจะคงที่ได้นะ นะเหมือนกันในการภาวนาเนี่ยนะ นะมันเป็น เป็นใช้ทฤษฎีเดียวกันคือทำซ้ำๆย้ำๆอยู่บ่อยๆจนกระทั่งมันเกิดความชำนิชำนาญขึ้นมานะพออารมณ์กระทบปุ๊บ น้อม มีสติเข้าไปรู้ปุ๊บดับปุ๊บอะไรเงี้ยเห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ยจะเริ่มมีกำลังใจแล้ว นะ กำลังใจในการที่จะภาวนาในการที่จะพัฒนาตัวเอง นะ ไม่งั้นไม่มีทางก้าวหน้าได้เลย ต่อให้โยมนั่งแล้วไม่เคยสงบเลยก็ตามนะ นะอาตมาเจอหลายรายแล้วนั่งไม่เคยสงบ แต่ก็ทำมันทุกวันนะ ซ้ำๆซ้ำๆอย่างนั้นนะพอผ่านไปปีหนึ่งสองปี เริ่มมาแล้วอากาศความสงบเริ่มเข้าใจเห็นความเกิดความดับ โดยเฉพาะคนที่มาสาย วิปัสสนานำหน้ามาก่อนเนี่ยนะเรียก กลุ่มสุขวิปัสสโกเนี่ย นะ พวกนี้ไม่ได้มีแทบไม่มีสมาธิอะไรโผล่มาให้ได้สงบสบายเลยเห็นแต่ทุกข์ล้วนๆนะแล้วอาตมามองคนยุคนี้เป็นอย่างนั้นนะโดยส่วนมาก นะเพราะว่า เราต้อง วุ่นวายกับเรื่องภายนอกเยอะต้องพูดคุยมาก นะ หาความสงบก็เป็นเรื่องยาก นะก็ต้องอาศัยการเจริญปัญญาไป ล้วนๆเลย รู้เข้าไปดูเข้าไปตรงๆนะ นะไม่มีเวลาที่จะมานั่งสมาธิหรือไปภาวนาต่อเนื่อง เข้าห้องกรรมฐานยาวๆเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลาอย่างนั้นหรือบางทีมีเวลาอยู่แต่ว่าปีนึงจะไปได้สักครั้งเดียวแค่นั้นเงี้ย นะมันไม่มีทางเลยที่เราจะสงบลึกซึ้งอะไรได้ นะ ต้องอาศัยการเจริญปัญญาตรงๆนี่แหละดูไปตรงๆ ดูซิมันจะเป็นยังไง นะ นี่พอเห็นว่าความทุกข์พอปรากฏเกิดขึ้นพอมีสติรู้ทันมันก็ดับไปดับไป ต่อหน้าต่อตาเงี้ยบ่อยๆนะก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการ ภาวนาแล้วทีนี้นะทีนี้จะไม่กลัวการภาวนา นะต้องอะไรมากแค่นั่งสมาธิเนี่ยวันแรกๆก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละปวดทุกคน ไม่มีใครไม่ปวดไม่ช้า นะทำบ่อยเข้าบ่อยเข้า นะมันก็นั่งได้เองนะต่อให้ไม่สงบเลยก็นั่งได้ชั่วโมงนึงเนี่ย นะ นี่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเราจะเกิดความชำนาญแล้ว นะจะมีเทคนิคเฉพาะตนขึ้นมาเวลาเจอสภาวะอะไรต่างๆเนี่ยเราจะแก้ไขตัวเองได้ไม่ไปติดอยู่ในกรอบแคบๆต้องสำนักนี้เท่านั้นถึงจะถูกสำนักอื่นผิดนะอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมาคิดอย่างนั้นนะ ต้องสายนี้เท่านั้นถึงจะใช่สายอื่นผิดหมด นะสายอื่นไม่ใช่วิปัสสนาอะไรเงี้ยนะสายไหนก็อ้างวิปัสสนางั้นนะไปสังเกตดูเถอะเนี่ยเจริญวิปัสสนาเจริญสติปัฏฐาน อ้างทั้งนั้นแหละ นะหรือบางทีครูบาอาจารย์ท่านก็สอนถูกแหละแต่ลูกศิษย์มามั่วกันเอง นะคิดเองเออเองเดากันไปตามเรื่องไปเห็นว่า เอ๊ะมันไม่สงบสงสัยฉันปฏิบัติไม่ได้ผลเลิกดีกว่าอย่างเงี้ยบางทีบางทีความสงบก็ไม่ใช่ เครื่องวัดว่าจะต้องได้ผลหรือไม่ได้ผลนะเป็นอย่างนั้น นะ อันนี้ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะ อ่ะขอคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณกมลดิษฐ์ทางไลน์ นมัสการพระอาจารย์ครับ ผู้ที่ปฏิบัติการเจริญสติดีแล้ว ไม่ควรจะไปอินกับเรื่องอะไรเลยใช่ไหมครับ เพราะมันหมายถึงการเทใจออกไปอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็คือโมหะดีๆนี่เอง ในทางกลับกันสิ่งที่ควรจะอินให้มาก และต่อเนื่องคืออาการของกายใจ และเวลาอินกับอาการของกายใจก็ควรจะเป็นการเค้าคลึง หรือดูไปรู้ไปอย่างหลวมๆสบายๆทั้งวัน ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมา ยันล้มตัวลงนอน โดยไม่ไปต่อยอดอารมณ์ที่เข้ามากระทบแต่อย่างใด ได้อย่างนั้นน่าจะดีนะครับ ขอบพระคุณครับ
ใจเย็นอย่าเพิ่งหนีโลกไปไหนนะ <laughs> ยังไงเราก็อยู่กับโลกนะ นะยังไงเราก็อยู่กับโลก นะ นะเพราะถ้าเราไป นะ สุดโต่งจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ ดูแปลกๆในหมู่เพื่อนฝูงเกินไปนะ นะ เขาพูดคุยเรื่องอะไรก็พูดคุยเรื่องนั้นกับเขาไม่ขัดแย้งนะพระเจ้าใช้วิธีการอย่างนั้นนะก็คือ นะโลกเขาสมมุติกันว่ายังไงเขาก็ว่าพูดไปตามนั้น นะ คงไม่ขัดแย้งกับโลก มีแต่โลกขัดแย้งกับพระองค์แค่นั้นเอง นะเหมือนกันเวลาพระเจ้านำเอาสอนเรื่องหลักธรรมในระดับ จริยธรรมทั้งหลายเอามาสอนญาติโยมทั้งหลายเนี่ยพระองค์ท่านก็ยกเอาประเด็นปัญหาในปัจจุบันในขณะนั้นในสมัยพุทธกาลเอามาพูดยกมาเป็นตัวอย่าง นะแล้วก็ส่งแสดงธรรม นะมันบางเรื่องบางอย่างก็แสดงง่ายๆนี่แหละอย่างเช่น นะ มีคนหนึ่งชื่อนายอริยะอย่างเงี้ยนะ นะเป็น เป็นนักล่าปลานะเป็นชอบตกเบ็ดเหมือนเด็กเดี๋ยวนี้ที่ตะเวนตกเบ็ดกันนะซื้อเบ็ดฝรั่งมาแล้วก็มานั่งตกกันเรื่องราวเนี่ยนะ นะ ปรากฏว่า วันหนึ่งพระเจ้าอยากแสดงธรรมเพราะเห็นว่านายอริยะนี่แกมีอุปนิสัยในการที่จะบรรลุธรรมได้อย่างเงี้ยนะ นะก็เสด็จไปพร้อมกับพระสงฆ์สาวก นะพอไปอยู่ใกล้ๆนายอริยะก็ถามว่าเธอชื่ออะไรถามพระถาม พระสงฆ์นะ เธอชื่ออะไรคนนั้นก็บอกชื่อพระสารีบุตรคนนี้ชื่อพระอานนท์คนชื่อโน่นชื่อนี่ นะ นายอริยะเห็นเอ๊ะสมณะองค์นี้ มาถามชื่ออะไรแถมสงสัยจะต้องหันมาถามเรามั่งแน่ว่าเราชื่ออะไรนะเอาอย่างนั้นเป็นซะอย่างนั้นจริงๆก็หันมาถามนายอริยะว่าท่านชื่ออะไร ชื่ออริยะ พระเจ้าบอกว่าอริยะนี่แปลว่าผู้ประเสริฐนะผู้ประเสริฐไม่มาทำลายชีวิต สัตว์อื่น สอนง่ายๆอย่างเงี้ย ผู้ประเสริฐไม่มาทำลายชีวิตมาพรากชีวิตของสัตว์อื่น ไม่มาล่าปลาอยู่อย่างนี้อะไรเงี้ย นะนายอริยะพอได้ยินอย่างนั้นก็เกิด นะ เกิดอาการปิ๊งแวบขึ้นมาเกิดปัญญายาขึ้นมาเออจริงๆอะไรนะ แล้วก็เลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้ต้น นะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าผู้ภาวนาเองเนี่ยนะในขณะที่ นะทำไปตามสมมุติของโลกในขณะเดียวกัน นะก็ หันมาสำรวจตรวจสอบกายใจตัวเอง นะไม่ไปจมอยู่กับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ไปอินกับอารมณ์อะไรอย่างที่โยมว่าเนี่ยนะ นะไม่ไปอินกับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแม้จะพูดคุยเรื่องการเมืองก็ไม่ไปอินกับเขาคุยกับเขาได้แต่ไม่ไปอินกับเขา นะไม่ไปจมอยู่กับอารมณ์จนกระทั่งต้องทะเลาะเบาะแว้งเกลียดชังกันเหมือนกับรุ่นหลังๆมานี่ทะเลาะกัน หลายปีดีดักมาแล้วเนี่ยแบ่งพรรคแบ่งพวกสองฝักสองฝ่าย นะน่าปวดหัวนะ ดูแล้วไม่รู้ประเทศชาติจะไปยังไงต่อเหมือนกันนะ เป็นอย่างนั้น อ่ะเชิญ
<laughs> จากคุณจงรักทางไลน์ รายงานการปฏิบัติวันที่ แปดสิบเจ็ด เช้าวันนี้ตอนนั่งสมาธิเข้าสู่ความโปร่งโล่งสบาย รับรู้ถึงอาการยุบยิบเบาๆภายในหน้าอกบริเวณหัวใจ ตอนแรกใจเกิดความกังวล เนื่องจากโยมเป็นโรคลิ้นหัวใจตีบและรั่ว ประกอบกับมีการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ รักษาด้วยการทานยามาเกือบ สามสิบ ปี แต่พอมีสติขึ้นมา ก็เฝ้าสังเกตพิจารณาการเปลี่ยนแปลงของอาการที่เกิดขึ้น การตั้งอยู่และการดับไป ซึ่งเกิดขึ้นประมาณห้ารอบ แล้วก็หายไป อยู่กับความโปร่งโล่งสบายจนครบเวลา น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ระวังอย่างหนึ่งนะเวลาอุปทานมันทำงานเนี่ยนะ นะอุปทานความยึดถือเนี่ยนะ มันจะมาหลอกเราเคยเป็นโรคอะไรเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมา บางทีหายไปตั้งนานแล้วอยู่ๆก็ กลับมาเป็นเอาดื้อๆในขณะที่เราภาวนาอยู่นี่แหละ นะเคยเป็นโรคกระเพาะหายไปตั้งนานแล้วอยู่ก็แสบท้องจุกเสียดขึ้นมาบางทีนะ พอรู้ไปรู้ไปรู้ไปดับหายไปอย่างเงี้ยนะเคยเป็นไมเกรนเนี่ยอยู่ๆก็ปวดหัวขึ้นมาอย่างเงี้ย พอรู้ทันรู้ทันค่อยๆคลายตัวออกไปแล้วหายไปอันนี้เรื่องของอุปทาน นะมันจะไปเชื่อมันนักหนานะอุปทานเนี่ยนะ นะแล้วเราก็เป็นโรคอุปทานนี้กันเยอะนะเคยสังเกตดูเถอะแม้ไม่ได้ปฏิบัตินะ นะเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ยาหลอกในการทำวิจัยเห็นไหม เวลาเขาจะทำวิจัยยาจริงกับยาหลอก ให้ผู้ที่เข้ามาทดสอบทดลองผู้เข้ารับการวิจัยเนี่ยนะฮะ นะโดยหลอกว่า เนี่ย เป็นยาชนิดเดียวกันอะไรเงี้ยโอ้ถ้าบางคนกินยาหลอกก็หายจากโรค <laughs> นะทั้งที่ไม่ใช่ยาจริงมีแต่แป้งมันอัดเม็ดมาเฉยๆเนี่ยนั่นมันหายได้มันโรคอุปทานเนี่ย นะงั้นเราโรคเป็นเราเป็นโรคอุปทานเยอะแยะมากมายเราเป็นนู่นเราเป็นนี่ ต้องทำอย่างงู้นต้องเป็นอย่างนี้อะไรสารพัดเนี่ยเราก็คิดเองเออเองหลอกตัวเองแม่นวันหนึ่งเนี่ย นะไอ้ในโรคอุปทานระวัง เพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนาต่อเนื่องได้ดีแล้วเนี่ยต่อไปจะค่อยเห็นเอง อาการของโรคอุปทานเนี่ยจะค่อยคลายตัวลงไปเรื่อยๆนะเริ่มเห็นชัดเจนว่าอ๋อตัวตนจริงๆ มันไม่ได้มีนะฮะเนี่ยเนี่ยโรคอุปทานสูงสุดแล้วนะที่เรียกว่าอัตวาทุปาทาน นะแปลตามศัพท์ว่าความยึดถือ นะ ในวาทะ อัตวาทะนะวาทกรรมยึดถือในวาทกรรมว่ามีตัวตนประมาณนั้นนะ นะการยึดถือในวาทกรรมว่ามีตัวมีตนนะ นะเพราะอะไรเพราะเราสมมุติเรียกชื่อกันนี้มานานแล้วในกรในขอ นะ ตั้งแต่เกิดแล้วพ่อแม่ก็ตั้งชื่อให้แล้วก็เรียกมา เด็กชายกเป็นลูกของนายขอ ของนาง คออะไรก็ว่าไปเราถูกสมมติเรียกมาอย่างเงี้ยยาวนานถามว่าเป็นลูกจริงไหมก็เป็นลูกจริงนั่นแหละโดยสมมติ แต่ถ้าโดยความเป็นจริงแล้วความจริงแท้ๆแล้วเนี่ยไม่มีใครเป็นอะไรกับใครทั้งนั้นก็แค่สสารพลังงานธาตุรู้อะไรที่ อาศัยกรรมอาศัยตัณหาเป็นเครื่องผลักดันให้มาเจอกัน นะ รับผลแห่งกรรมกันเรื่อยไปอะไรเงี้ยนะก็สร้างกรรมใหม่กันวนเวียนซ้ำซาก อยู่อย่างนั้นนะนี่ก็เรียกโรคอุปทาน นะนี่ถ้าไม่เข้าใจก็จะวนเวียนซ้ำซากกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกเรื่องเดิมๆแข่งแย่งแข่งขัน รบราฆ่าฟันกัน ถกเถียงกันอยู่ในเรื่องเดิมๆไม่มีอะไรใหม่ตลอดทั้งชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนั้น นะถ้าเราสังเกตดูให้ดีก็จะเห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ทีนี้ถามว่าถ้างั้นก็หนีโลกไปเลยดีไหม อยู่ในป่าในถ้ำอะไรคนเดียวไม่ต้องยุ่งกับใคร นะ ไม่จำเป็น นะไม่จำเป็นต้องหนีไปอย่างนั้น นะก็แค่กลับมารู้กายรู้จิตตัวเองนี่แหละบ่อยๆจนกระทั่ง อาการของอุปาทานนี่ยึดถือมันค่อยๆคลายตัวลงไปแล้วมันจะเริ่มเห็นเองว่าโอ้ กายใจนี้เป็นเพียงธรรมชาติล้วนๆที่มันทำงานอยู่ มีเหตุจึงมีผลมีเหตุจึงมีผลต่อเนื่องอยู่อย่างเงี้ย นะอยู่ตลอดเวลานะแล้วมันจะค่อยเข้าใจขึ้นมาเองว่าอ๋อมันเป็นธรรมดาอย่างนี้นี่เองไม่มีใครต้องเป็นอะไรสักหน่อย นะ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปเฝ้าสังเกตดูกันเอาเองนะ ฟังตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร นะปฏิบัติไป ฟังไปเดี๋ยวค่อยๆเข้าใจขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยเองค่อยๆแจ่มแจ้งขึ้นมาเองอ่า อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน